คอมพิวเตอร์และสารสนเทศเพื่องานอาชีพ บทที่ สาม การใช้งานอินเทอร์เน็ต ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต ระบบอินเทอร์เน็ต หมายถึง ระบบเครือข่ายที่เชื่อมโยงกันทั่วโลก ทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องสามารถเผยแพร่ แลกเปลี่ยนข้อมูล และสื่อสารถึงกันได้ตลอดเวลาด้วยความเร็ว ระเบียบวิธีการติดต่อในระบบอินเทอร์เน็ตจะใช้มาตรฐานการเชื่อมโยง ที ซี พี ไอ พี ซึ่งใช้วิธีแบ่งข้อมูลเป็นชิ้นส่วนย่อยๆ เรียกว่าแพ็กเกจ โดเมนเนมคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องในโปรโตคอล ที ซี พี ไอ พี ที่เชื่อมอยู่ในอินเทอร์เน็ต ใช้วิธีระบุตัวตนโดยการใช้หมายเลขประจำตัวที่ไม่ซ้ำกัน เรียกว่า ไอ พี แอดเดรส แต่เพื่อความสะดวกในการจำ จึงใช้วิธีแปลงตัวเลข ไอ พี แอดเดรส เป็นชื่อแทน เรียกว่าชื่อโดเมนเนม ชื่อโดเมนเนมแบ่งเป็นสองประเภท ชื่อโดเมนเนมสองระดับแบ่งเป็นชื่อ ตามด้วยประเภทองค์กร เช่น สนุก ดอท คอม กูเกิล ดอท คอม เวิลด์เพรส ดอท โอ อาร์ จี ชื่อโดเมนสามระดับจะมีตัวอักษรประเทศต่อท้าย เช่น เอ ไอ เอส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช กูเกิล ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เอส ที ซี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช การเชื่อมต่อเพื่อใช้บริการอินเทอร์เน็ตสองลักษณะ การเชื่อมต่อส่วนบุคคล การเชื่อมต่อแบบองค์กร โดเมนเนมที่ใช้กำหนดประเภทองค์กร โดเมนเนมที่เป็นชื่อประเทศ บริการกระดานสนทนา คือบริการที่ใช้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นต่างๆ โดยจะมีคนตั้งกระทู้ และมีผู้อื่นมาตอบหรือแสดงความคิดเห็น เช่น กระดานข่าวพันทิป บริการสนทนาออนไลน์ บริการสนทนาแบบทันทีทันใด โดยปัจจุบันสามารถส่งได้ทั้งที่เป็นข้อความ รูปภาพ ภาพเคลื่อนไหว และเสียง บริการไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์หรืออีเมล บริการส่งจดหมายในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ซึ่งใช้ส่งติดต่อกันทั่วโลก การค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต บริการค้นหาสองลักษณะ ได้แก่ หนึ่ง การค้นหาแบบ Search Engine สอง การค้นหาแบบ Web Directory Web Directory ได้แก่ Google Bing Yahoo การค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต การค้นหาข้อมูลผ่านเว็บ Google หมายเลขหนึ่ง เข้าสู่เว็บไซต์ Google หมายเลขสอง ป้อนข้อมูลที่ต้องการในช่องค้นหาแล้วกด Enter หมายเลขสาม คลิกหัวข้อที่ต้องการค้น ไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ จดหมายอิเล็กทรอนิกส์ เรียกสั้นๆว่าอีเมล การสมัครสมาชิก หนึ่ง ใช้จีเมล คือ ดับเบิลยู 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 ดอท จีเมล ดอท คอม สอง เลือกลงชื่อเข้าใช้งานและสร้างบัญชี สาม ป้อนข้อมูลขั้นต่อไป สี่ จะปรากฏหน้าต่างแสดงการต้อนรับ ห้า เข้าสู่อีเมล การใช้งานอีเมล เขียนจดหมายเลือกแถบข้อความเขียน ช่องถึงใส่อีเมลที่ต้องการส่ง ช่องเรื่อง ระบุเรื่องจดหมาย ถ้าต้องการแนบไฟล์ เลือกรูปลวดเสียบกระดาษ จากนั้นกดส่ง การออกจากการใช้งานอีเมล เลือกมุมบนด้านขวา เลือกออกจากระบบ โปรแกรมติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ต บริการที่ได้รับความนิยม เฟซบุ๊ก ไลน์ ทวิตเตอร์ ตัวอย่างการใช้งานเฟซบุ๊ก ตัวอย่างการใช้งานไลน์บนพีซี